Alsthom สี่สามศูนย์เจ็ด เครื่องยนต์พิวสติ๊ก ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับผม โอ้โห คึกคักเลยครับ มาแบบช้าๆครับ หกสามสี่กำลังผ่านวัดดอนเมืองนะครับผม บมหห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หกนะครับท้ายดี ไปแล้วครับสำหรับขบวนรถสินค้าน้ำมันดิบขบวนที่หกสามสี่อะครับต้นทางมาจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกปลายทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับผม ขณะนี้วิ่งผ่านวัดดอนเมืองแล้วก็กำลังวิ่งผ่านสถานีรถไฟดอนเมืองแห่งเก่านะครับ มาแบบช้าๆครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับผม อีกห้านาทีก็ห้าทุ่มแล้วครับ <laughs>